ส่วนอัปเดต โฟร์ อัปเดตในวันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก จะมีอะไรใหม่มาบ้าง ไปดู
หากคุณกำลังมองหาบริการ Roblox ใหม่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น The Forge เก้าสิบเก้า คืน Steal a Brainrot Fisch หรือ Grow Garden และยังมี map ต่างๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีบริการ game pass อีกด้วยเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว ต้องที่นีโมเลย
โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปน่าจะนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับคลิปใหญ่นะครับก็ก่อนอื่นเราขอคุยกันก่อนเลยนะครับสำหรับผู้ชมเก่าที่ตามมาจากช่องเก่านะครับนี่คือช่องใหม่ของผมเองนั่นเองนะครับเพราะว่าช่องเก่าเนี่ยถูกระงับนะครับการลงคลิปการลงทุกอย่างเลยตอนนี้ไม่สามารถลงอะไรได้ในช่องเก่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านทางมาเจอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์ให้กันคนละหนึ่งทีด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการช่วย boost อัลกอริทึมของ YouTube ให้ผมได้อย่างมากเลยนะเพราะนั้นขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ทำแล้วนะครับโอเคส่วนในวันนี้นะครับเราอยู่กันในอัปเดต Flow นะครับของ Hunty Zombie นะครับซึ่งตอนนี้อัปเดต log เนี่ยเขาจะเขียนว่าอัปเดตที่ สิบเจ็ด นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะสักประมาณอัปเดตที่ สิบเก้า แล้วนะครับถ้าคิดตามหลัก จริงๆอะนะนะครับเอาโอเคก็หลักๆเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทั้งบอกว่าเอออัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มารีวิวอาวุธไปในตัวเลยแล้วกันนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยสำหรับอัปเดตนี้ก็คือ Flow Update นะครับที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็คือในวันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก นะครับผมเป็นอัปเดตแรกของปีนี้เลยนะครับผมซึ่งเราคุยกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Hunty Zombie นะตอนนี้เนี่ยผมว่ามันอยู่ใน ระยะที่ค่อนข้างจะ <laughs> น่าเป็นห่วงมากๆนะครับสำหรับตัวเกมนั่นเองนะเนื่องจากอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับเพราะในช่องเก่าเนี่ยผมพูดไปแล้วคลิปบินเลยนะครับผมโอ้โหโหดร้ายมากๆนะครับก็ใครที่ติดตามรับชมเนี่ยจะรู้นะครับว่าเออคลิปมันบินไปแล้วนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับแถมช่องก็โดนระงับอีกเพราะคลิปนั้นเลยนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันอ่ะก็หลักๆนะครับที่เข้ามาเลยนะครับก็จะมีอาวุธใหม่ซึ่งก็คือ Flow นั่นเองนะครับแล้วก็มี Battle Pass ใหม่นะครับเป็น Anime Battle Pass แล้วก็ Bug Fix คือในอัปเดต log เขาเนี่ยเขียนแค่นี้เลยนะครับผมเนี่ยมันมีตามนี้เลยนะครับอ่ะโอเคเรามาดูที่ Battle Pass ก่อนดีกว่านะครับหลักๆเลยเนี่ยจะเหมือนเดิมแทบทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับ Battle Pass จะมีสุดท้ายก็คือในเลเวลห้าสิบนะครับที่จะได้ของจริงๆนะครับที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ก็มีท่าบ้างนะครับมี เอ่อนี่มีชื่อเนี่ยผมฉายานี่ฉายาชื่ออะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โห คือมีอ่า cosmetic หรืออะไรเข้ามาเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ยทั้ง hero cape golden chestplate golden helmet halo เนี่ยครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยผมคิดว่าอัปเดตนี้น่าจะเป็นอัปเดตในเรื่องของ One Punch Man นะครับเพราะว่าอาวุธที่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่นะครับผมมันน่าจะเป็นอาวุธของคาโลนะครับผมเป็นหมัดสายน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ flow นะครับ movement like water นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยอยู่ในระดับ Celestial โอ้โหคือก็สุ่มกันมันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าเรื่อง spin เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่ได้แบบว่าเป็นปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็มีวิธีการฟาร์ม เงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ยผมอ่าฮะก็แต่ว่ามันก็นานที่การสุ่มธรรมดานี่แหละนะอ่าก็หลักๆจริงๆเลยมันมีแค่นี้เลยครับสำหรับอัปเดตนี้ก็คืออาวุธใหม่แล้วก็ Battle Pass ใหม่นะครับซึ่งอ่า cosmetic อะไรพวกเนี้ยก็เอามาให้รีวิวไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเพิ่งอัปเดตแล้วก็ อ่าเลเวลเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมต้องเวลห้าสิบเลยก็ใครมีมาให้ผมรีวิวก็เอามาให้ผมรีวิวได้นะครับผม ก็นั่นแหละนะซึ่ง ก็ต้องบอกกันอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมอยู่ในช่วงสอบ midterm นะครับผมหรือว่ากลางภาคนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คลิปอาจจะไม่ได้ลงทีเหมือนแต่ก่อนนะครับผมแต่ว่าผ่านจากช่วงนี้ไปเนี่ยก็จะกลับมาลงเหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะหาเกมอะไรใหม่ๆมาเล่นกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่า Hunty Zombie เนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับผมต้องพูดตามนี้เลยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ละกันทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่า weapon ที่ผมเอาไปใช้เนี่ย อ่าอัปเกรด cooldown max นะครับแล้วก็ mastery เนี่ยศูนย์นะครับผมแบบ pure ๆเลยนะครับแล้วก็ cosmetic อ่าเดี๋ยวให้ดู cosmetic กันหน่อยแล้วกันนะครับ cosmetic Snazzy Glass Curse Finger แล้วก็ Forty Ginger Blade นี่คือเซตที่โหดที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะใช้เป็นพิเฟสคู่กับ cosmetic เช่นเคยเลยแล้วก็ perk เนี่ยจะใช้เป็นในส่วนของ Overload ครับที่จะทำให้เราใส่ cosmetic ได้ถึงสามชิ้นเลยนะ และสุดท้ายนะครับสำหรับ passive ซี ดี ห้าและ เอ พี ครับผม แล้วก็สัตว์ทุกตัวเนี่ยต้องเวลสิบเท่านั้นนะครับผมเวลสิบเท่านั้นเลย แล้วก็ skill tree เนี่ยครับผม skill tree ก็ใช้เป็น damage เหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูที่ skill แต่ละ skill กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะไปรีวิวใน map ของ Island นะครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมไปที่ร้อยอ่าแล้วดูท่ายืนครับนี่ แบบนี้เลย นะครับทำไมท่ายืนถึงไม่อยู่ในล็อบบี้ด้วยวะเนี่ยอ่ะแต่รู้สึกเหมือนว่าภาพ โอเคนี่คือท่าเดินครับ อ่ะแล้วทำไมมันวิ่งช้าขนาดนี้วะเนี่ยหรือต้องใช้ตีโอ้ โหการโจมตีครับตีธรรมดาอ่าก็คือเป็นระยะใกล้นะซึ่งอ่ะเดี๋ยวลองดูโอ้โห ดาม โอ้ my god damage ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆครับสำหรับการโจมตีปกตินะครับโอเค damage ปกติอยู่ที่สองร้อยแปดและถ้าเกิดว่าติดคีย์เนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าเลยนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองรัวๆอืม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 แบบนี้เลยโอเคซึ่ง skill เนี่ยจะมีสี่ skill เช่นเคยนะครับ Z X C และก็ V นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มี V มาให้ดูนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า skill V เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับก็อาจจะต้อง อ่าใครมี นะครับ mastery ร้อยก็เอามาให้ผมรีวิวได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังเล่นกันอยู่ไหมนะเอามาดูที่ skill Z ครับ Four Strike หนึ่ง สอง สาม ฮะ ก็คือเป็นเหมือนการไล่ลำแล้วก็ชกไปข้างหน้านะครับผมแต่ว่าอุ๊ย skill cooldown ไวมากเลยเนี่ยน่าจะส่วนหนึ่งก็คือลด cooldown ด้วยครับแล้วก็พวก cosmetic อะไรพวกเนี้ยคือลดเยอะมากๆอ่าเอาใหม่นะครับ เท่าที่เห็นคือ ห้าหมื่นแปดพัน damage แล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าไม่ติด cri เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น กว่านะครับ ซึ่งผมเชื่ออย่างมากว่ามันไม่ใช่ damage จริงๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา อ่าเจ้าอาวุธเนี้ยไปลองกับบอสอีกทีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอ่าระดับ Celestial แต่ละอันเนี่ย damage ที่ขึ้นกับ damage จริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะอ่าต่อไปครับ skill X Creeping Kick ลองดูซิ อ่าฮะก็คือเตะเลยนะครับ เป้ง สองฮะสองพันห้า บางทีหมื่นเจ็ดบางทีสองพันห้าอืมก็ไม่รู้แฮะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปลอง damage จริงๆอีกทีกับใน raid แล้วกันนะครับ skill C ต่อไปครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย Whirlwind Fist อ่ะ อืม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 โอ้เป็น skill ตีรัวๆครับอุ้ยผมเชื่อว่า skill เนี้ยน่าจะแรงมากนะครับ เวลาเอาไปใช้กับบอส raid นะครับดูอืมอืมโอเค ถือว่าอืมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์เทียบกับ อาวุธก่อนๆเนี่ยก็ อืมนั่นแหละครับ ก็แล้วแต่ทุกคนคิดเห็นกันแล้วกันนะครับ ขอไม่วิจารณ์เยอะนะครับ เดี๋ยวโดนอีก <laughs> โอเค ไป อุ้ยเมื่อ โอ้โหหมื่นสี่ห้าหมื่นบางทีหมื่นสี่บางทีห้าหมื่นครับ อ่ะ โอเค หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับ คือ skill ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ skill ultimate ต่อเลย แต่ว่าขออนุญาตเก็บ ulti แป๊บหนึ่งนะ โอเค ตัดไปเลยแล้วกัน ไป โอเคผมตอนนี้ ultimate เรามาแล้ว แต่ก็จากที่สังเกตเนี่ย รู้สึกว่า ultimate เนี่ย เก็บค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ถ้าใช้ skill C เนี่ย น่าจะเก็บได้ไวที่สุดนะอ่าโอเค เดี๋ยวลองดูครับหนึ่งสองสาม มาแล้วครับหมัดสายน้ำทลายหินใช่ไหมอุ้ย เอาเรื่อง โอ้อุ้ย โอเค อุ้ย แล้วต่อยใครไปเนี่ย อันนี้คือซอมบี้เหรอเนี่ย อุ้ย เอาเรื่องนะ คือโอเค ผมว่างบที่เขาใช้เนี่ย มันน่าจะไปลงกับ ultimate หมดแล้ว <laughs> นะครับ ซึ่งคิดว่า ultimate เนี่ยอาจจะแรงมากๆก็ได้นะ ซึ่งเราจะต้องไปเช็คกับบอส raid นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว skill ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปลอง damage ใน raid แล้วกันไป โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบอส raid กันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูว่า skill ต่างๆเนี่ย damage มันจะเท่าไหร่กันเชียวนั่นเองนะไป ซึ่งผมแอบคาดหวังมากๆนะครับว่า skill เขาจะแรงนะ <laughs> โอเคมาที่ skill Z ก่อนเลยครับ เพียวๆ เป้ง ประมาณแสนสามอุ้ยแสนสามนี่ครับ คือเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ damage ที่มันขึ้นกับ damage จริงที่เสียหายไปเนี่ยมันต่างกันจริงๆนะ โอเคครับ ต่อไป skill X ครับ อ่าสองหมื่นโอเค skill X นี่คือตรงนะครับ <laughs> ขึ้นมาสองหมื่น damage สองหมื่นจริงๆนะครับสำหรับ skill X โอเคแล้วมาดู skill C ที่ผมแอบคาดหวังอยู่นะ จาก สี่สิบเก้าล้านแปดแสนอ่าลองดู เฮ้ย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  สี่สิบเก้าล้านแปดแสนเหลือสี่สิบเก้าล้านหกแสนโอเคประมาณสองแสนโอ้อุ้ยก็ได้อยู่นะ แต่ว่าก็คิดว่ายังเทียบกับ Campus Core ไม่ได้อยู่ดีนะ เออนะครับเพราะรู้สึกว่า Campus Core เนี่ยจะเวอร์วังมากนะครับสำหรับ damage อืมเอาโอเคเดี๋ยวเราเก็บดู ultimate ดูว่า ultimate เนี่ยจะ damage เท่าไหร่กันเชียวนะครับ โอเค ultimate มาแล้วหนึ่ง สองสามจากสี่สิบแปดล้านไป มาแล้วโดนแน่ นี่ อืมอืม ตุบตับตุบตับ อืม อันนี้ได้เป็นทีมงานสักคนหนึ่ง โอ้โห ฮะ จากสี่สิบแปดล้านหนึ่งแสนเหลือสี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนก็ประมาณ สี่แสนครับผมสำหรับ ultimate โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะซึ่งก็เรื่องอ่าการ stack damage ของสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ ทุกคนก็เอาไปลองกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ <laughs> อ่ามัน ผมหลงเขาเรียกอะไรอ่ะเขาอ่า หลงจังหวะไปหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับอัปเดตนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็ส่วนตัวก็ อืมนั่นแหละนะครับผมก็ไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสนใจมาคอมเมนต์ถามมาได้เลยตอนนี้เรามี Discord Community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับสุดท้ายเสื้อผ้า FOZEN ทุกตัวห้า Robux เท่านั้น เปลี่ยนสีได้ด้วยสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
มามาท่อนเด็ด <coughs> Feeling เรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเองทำงานไม่ค่อยว่างนิด